นี่เรามาถึง Citygate outlet นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดิน เราไปกินข้าวก่อนในนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งกัน อันนี้นะคะ ก็จะมีร้านขาย
ขึ้นมาเลยเลือกไปหาอาหารกินนะคะ
จะไปทานอาหารก่อน นี่นะคะ Citygate outlet
มาห้องน้
อันนี้มากินใน Citygate นะคะ เป็น Food Opera มีอาหารค่อนข้างเยอะ อ่า เด็กเล่นเกมอยู่ แต่ว่าที่นี่เขาไม่รับบัตรนะ ต้องใช้เงินสด หรือไม่ก็ Octopus อ่า Octopus เนาะ อ่า
ำอันนี้นะคะเรากำลังกลับไปที่เดิมนะคะเพราะเราจะไปกิน Kaikai dessert เป็นร้านบัวลอยค่ะ เจอกันค่ะ
อ๋อเป็นร้านบัวลอยเจ้าดังใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปตามหาร้านบัวลอยนะภารกิจต่อไป
เนี่ย
นี่นะคะ เราถ่ายแล้วนั่งรถไฟนะคะ เข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง
สวยแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่สถานี Jordan นะคะ เรากำลังเดินทางไป Kaikai dessert ค่ะ
เหนื่อยนะคะ เพราะวันนี้ขึ้นบันไดมาเยอะมากค่ะ
อาหารค่ะ
โอเค
ตามมาก็ไม่รอเรานะ
อยู่ไหนเนี่ย Jordan Road Jordan Road นาธานโรด เรากำลังจะไปกินร้านบัวลอยนะคะ ถึงร้านแล้วนะคะ ตรงนี้
วันนี้นะคะเราถึงร้านไก่ไก่ dessert แล้วค่ะ คิวยาวมากเลยค่ะตบมือ
Kaikai dessert อ่ามาถึงที่ร้านเขาให้สแกนออเดอร์นะคะ ออเดอร์แล้วก็จ่ายได้เลยนะคะ อ่า มาแล้วค่ะ
อ่ามามามาเอาวางใกล้ๆวางใกล้ๆอ่า
วางหน่อยใกล้ๆได้เลยนะคะ
ของหนู
อันนี้ถั่วแดง งาดำ และอันนั้นอะไรนะ
แอลมอนด์
แอลมอนด์ แล้วของเฟิร์สเป็น
ขิง
น้ำขิง อ๋อ
บัวลอยน้ำขิง
อันนี้เป็นน้ำขิง เอ้ย เป็นอะไรนะ งาดำสูตรพิเศษทานแล้วปากดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหมวย โอ้ ปากดำเลย
รอรอรอ
อ่า อันนี้เป็นบัวลอยนะคะ
เราหันไปดูอาม้าดิ
ร้อนอยู่ ข้างในเป็นงาดำเหมือนกัน แล้วน้องเฟิร์สก็จะปากดำเหมือนอาม่าเลย อ่า อ่ะดูอาม่าปากดำยัง ดำแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังไปหาร้านอาหารเย็นทานกันนะคะ
ข้าวต้ม อ่ะเนี่ยไปดูก่อน
อ่าก็ดูน่ากิน
ลูกชิ้นแต่
อันนี้เป็นร้าน แต่
เข้าไหมล่ะ
ลองดูก่อนว่าจะกินไหม